เห็นหมู่สอน อ้าว คู่กลัวผัวพญาเอากลางถนน รถสิชนออกมาแม่ มื้อนี้สิไปสอนละฮวก สอนกุ้ง สอนซิว พี่น้อง เห็นหมู่สอนคือว่าได้นะ เขาสิไปลองเบิ่ง มื้อนี้เคี้ยวหมาก พี่น้องเลยเว้ายาก <laughs> ขออนุญาตบัดคำเด้อ หัวดังๆ เอาออก คู่กลัวผัวนะ รถสิชน
มึงสิน้อยนะ เอาออก มึงสิไกลนักเป็นเด็กน้อยนะ
โลดมาบ่ได้เห็นนะ เอาคู่กลัวผัวย่างนั่น โลดให้บ่โลดมาเลย ไปย่างคนย่างพักนั้น โลดมาแล้วย่างพักนั้นแล้ว ย่างไป สิไปสอนพี่น้อง สอนกุ้ง สอนซิว สอนละฮวกกบ ตาข้าม เตรียมโต ย่างไปทางแล้วอย่ามอง ใช่ นี่สอนอยู่นี่เลยเนาะ สอน ให้ที่จับกล้อง สบายดีอ่ะ
สบายดี สบายดี
นี่สิมาสอนหยัง สอนละฮวกกบ
สอนเรื่องกบ ละฮวกกบ
ละฮวกกบ
สอนลวกกบ
เว้าใหม่ ละฮวกกบ
ลวกกบ
<laughs> ละฮวกกบ
ละฮวกกบ
เออ มากับคุณแม่ เออ สอนในห้องขี้ไถนี่เนาะ ห้องขี้ไถระวังล้มปางงางนะแม่เอ้ย เอาลิงมาจับกล้องลิง
กูก็สิลงไหน
เออ ลง
ลงนำกันนี่แหละ
เอาปืนเอาก้อยอันนี้นะนี่ บ่ปากบ่
เอาแล้วแหละ
เฮาเด้ ลง
สบาย
ลิง ลงมา
สบายดี
ขี่ปิง
ย่อง
ยายเฮาเห็นขี่ปิง ของฉัน
เออ นี่แหละมันสิได้หัว ไล่ใส่ ไล่ใส่
ระวังล้มเด้อมือกล้อง
คนดังมาได้ก็อยู่
ค่อย ค่อยย่าง ค่อยพ้น
ลูกกบ ลูกเขียดก็เอา
ถอยหลัง โทรศัพท์ตกน้ำเลย
ฮัลโหลคนนะ
น่าจะได้ลูกเขียดนะเว้ยเนาะ
ได้อยู่ทางได้ ได้อยู่แล้ว
เมื่อกี้นี่เขาเห็นเขียด
ได้บ่
กบในหั้นแหละเมื่อกี้นี่
ไปขึ้นทางนี้
พุ่นละ ไปขึ้นชุดพุ่นละ
ชุดพุ่นเลยเนาะ
เออ ไปพุ่นละ
ไป เดี๋ยวปิดกล้องกันยัง
สองสาม
ขึ้นไปยาพุ่นครับ ไปยาพุ่น มันจะบ่ลงพุ่น ไปสวนน้ำปะเตวอีหันน้ำระบุ น้ำหันบุขาดจักเถื่อ ก็ขึ้นกับลูกคุณเนาะ ปุ่นดินเที่ยงพุ่น
บ่ บ่อนไก่คุณบ่
มันน่าบ่นโบกกัน บ่นเรื่องพุ่น
บ่อนแหละ ไปลิกไปอีกยับไปอีกลิก
หนึ่งสองสาม
เหยียบน้ำนะนี่ เหยียบนี่
โอ้ย
พี่น้องหนูมาหาเขียด
โม่คุณบ่น
โย
ขึ้นข้างหน้าคนกันเอาขึ้นมา ขึ้นให้บ่ป้ายาบ่
ไปถึงลงชุด
ไปอีกลิกปิดล็อกอีก
สองสาม
เกี่ยวงอนี่เด้
ขึ้นนี่เนาะ
เออ ไปก่อนเว้ย ไปโตเกี่ยวมา ชื่อมันน่าโต
คุณที่จับไปคุณลิ มือกล้อง
หนึ่งปิดเลยได้
ลูกไฟเล็บมัน
เปิดมาลิมาเรียนมาสิ
เอ้ยเกือบพละ ไอ้แซ่ปลาดุกตัวใหญ่
เฮ้ยที่เบิก
โอ้ได้ละหัวกับกระปู
มีแต่พวกกบ ใช่ลวก
กับลูกออส
เขียด นี่นี่นะหกกก็มีของโบราณ
เบิ่งจะพาลิ
ปลาดุกก็มี
แปลงก่อน เอาจ้ำใช้กล้องมานี่
อ๋อโดดเลย
ให้ไม่เท่าเงินก่อนนะเด้ได้อยู่ได้ เอามาผูนะปอน
คุ
แย่งขาด
โอ้ยแย่
ให้ไม่เท่าพุ่น
ไม่เท่าอะ
เออเออเออ
โอ้ย
บบังกล้องครับเด้
ห่วยปอน โอ้เราหวกอ้วนอ้วน
กูลงขึ้นน้ำดู
หลอกไว้บ่ประคอง
บล็อกก็สร้าง
มีหกกบก็มีอยู่ แม่ข้าวสารเฮ้ย
มีประสาท
เฮ้ยป่า
บินไปเบิ้ลเลย
ป่าเลยดิ
ลิงเจ้าก็ยับเจ้าก็ยับออกแน่เอา
โอ้ย
ไปเบิ้ลเลยแม่ข้าวสารบ่ได้กินดอก
มือกล้อง ปิ่นหมุนเจ้าก็เบิ่งในโทรศัพท์นะเบิ่งเบิ่ง
ป่า
กระปูก็มี นี่กระปู
อยากเฮาอยากได้กระปูปิ้งเอา
เอาแล้วไปเลือกเอาแม่ เห็นอยู่บ่ลิงเบิ่งในโทรศัพท์นะ
อือ โอ้ยปออย่าบัง
ปอนอย่าบังปอน ดีได้
ใช้เบิ่งดู
พวกเขียด
เห็นบ่ลิง
อือ
กบก็ใหญ่เลยนะตัวกบน่ะ ใหญ่เลยเฮ้ย
เอาล็อกก็ลิง
อืม
ใช้ละหัวไม่เบิ่งเอาตัวเดียวนี่ไงตัวใหญ่ๆนะใช้
นี่ นี่เด้อหัวซ้ำ ละฮวก
มันสิไปเลยเลาะพระขอบมันขึ้นเทิงพุ่น
ขึ้นปลายาผูกโปนนั่น ไปลอกระยาพวกจะลิ้น
คือไปยะเขา ก็ไปในทางสะพานชันๆ ว่ามันสิอยู่เด้อ
คุณลอกแล้วจะย่างไปถ่าย
หลอกไว้ วันเกาให้กูแน่นั่นนี่นะ
มาลอกกันถ่ายพูดบันนี้ลิง
ได้ ได้เห็นหอย
บ่เอาขยะน้อย
ตะปูน้อย
ที่ได้อีกเท่าไหร่
ห้ามเฮ็ดปอน
เกี่ยวคุณบ่ ไปลิง
มาเด้อมาเด้อ เอาลูกปลาขอเลย
นี่เจ้าคุณดีบ่แม่ แต่ละเพชรเนาะ
เขียด
เขียดบ่ หรือว่าปลา ขึ้นนี่จ้ะแม่
นี่เนาะ
หลอก
พี่ได้ย่างขึ้น
ช่ำ หาละอุหาละหวก
บาดนี้แย่งดีได้อบัดนี้นะ
โอ้ได้เลยเฮ้ยบานนี้
ได้บัดนี้ได้
ใช้ใช้
ปอนจะพึ่ง
ได้หลายแล้ว นี่จะแม่งอันนี้เราบ่ได้บัดนี้
เดี๋ยวเบิ่งอีกทันก่อนเฮ้หกไว้ก็มีเนาะแม่เนาะ
หอยน้ำ
คือกบในเลย
ล่างก่อนบอกเลยได้
เก็บมาแล้ว
เก็บเอามากระตานะบังลิงอันบักปอน
เพิ่นสิตักน้ำในเนาะกูบ่ได้อยากตักน้ำ
ที่มาเข้านั่งพี่
โอ้กบใหญ่เลยเด้อ
โค้งนั่งเจ้าก็นั่งลงให้แม่เฒ่าเอาใส่
เอาบ่หอยเอาเนาะ
ยายเฮาอยากได้กระปู
เออ
หลายคนเก็บหอยพี่น้องเอ้ยเซลๆอยู่ลิงยังมาเห็นอยู่บ่กล้องนะเบิ่งดูเขาถักดู
เห็นเห็น
นกกบเป็นทงพงงางอยู่
เบิ่งเบิ่งมาเบิ่ง
เฮ้ๆป้าจับดู มัน
ท้องน้อย
อ้าวได้บ่บัดนี้เอามากระตานั่น
หลายเลยกุ้งกบนะ
มันบินไปปะเลยเนาะ
บ่ได้กินดอก
กูเห็นก่อนตะกี้นะ
จะกินยังแม่เลยนะ
กูเห็น
เนาะ
หึ
แม่ของช้าง
คุณแม่กินแมงข้าวสารพี่น้อง นั่งกินเลอะเลยจ้า
มันก็เบิ่งนะลูกออสมันมีขา
อันนี้มันกบขึ้นคุณเอาเขาขึ้นนะ
เก็บในเฮาคาอันลิงป้าคากล้องเก็บไหม
ห้าขา
กึ๊บกึ๊บ
โอเค
ง่ายเลยกูรู้อ่ะเนาะ
คือบ่กินดิบแล้วนะนะโมมใช่ละปอน
ลิง ปากตัวเนี่ย
กินแล้ว
เอาบอกกล้ากิน หอยสิเก็บไปเห็ดอย่างไร
ละหวกกบพี่น้อง
โอ้อีกระปูกูไม่กลัว
เหนียวก็เอาเด้อ
เอาเบิดนั่นแหละ
ให้พระคงแกง
เฮ้ย เฮ้ยกระปูน้อย
นี่หลายเติบนะแม่เนาะ
ลิงกวนกระปูน้อยบ่เอากระปูน้อยให้มันไง
มันอยู่แตะพังนะกุ้งหอยนะ
เอ้ย ชวดนี่
เบิ่งหัวน่ะเบิ่งไปจะเบิ่งกระตาเด้ง
ลูกปลาดุกก็มี
หัวน่ะปอน
มีลูกกระปูน้อย
นี่เหนียวก็มี หัวกบ
หาก่อนนะ
หลายคนม่วนๆพี่น้องเก็บกุ้งเก็บซิวน้ำกัน
เฮ้ย
ลูกปลาดุกปล่อยเด้อ
ให้ลูกปลาดุกนะ
น่ะแดงๆนี่
อ๋อลูกปลาดุก
โอ้
มาทางใดลิงเบิ่ง
เหนียวก็ได้
ลิงตัว
อันนี้บ่แม่นปลาแล้วหัวกบเนาะอีนะ
ปลาดุกน้อย
นึกว่าปลา
ลูกปลาดุกพี่น้อง
ลูกปลาดุกนี่เด้
คือว่าเขาเห็นแม่ปลาดุกอยู่ อ้าวบ่ได้แม่น
อ่ะปล่อยมันซะ
เหนียวนี่เหนียวเก็บเอาชูเห็นบ่เหนียว
ไปเด็กๆ
น่ะเหนียวนางงามแซ่บได้
เบิ่งกัดอันปะเบิ่งหัวปอน ที่ซองมาก่อน โอ้ได้อ้อๆได้พี่น้อง อ้อๆอะไรได้
ตอนนี้เอาเหนียวนี่หลายโตเด้
นี่มันคืออะไร
เอาเหนียวเหนียวเหนียว
เม่นบ่เหนียวนี่นะยังแม่นี่นะ
นั่นแหละแกงแซ่บ
อันนี้บ่แม่งนางงามนะบ่
ตัวดุกใหญ่ในลูกมันเนาะ
แม่งนี่มีนิทานเนาะแม่เนาะ
เมื่อกี้นี้เขาเห็นแมงอันนั้น
ชนมืออีกยัง
สอนอีกจ้า บรรยากาศยามแลงพี่น้องมื้อนี้พากันมาสอนละฮวกสอนเหนียวสอนแมงข้าวสารพี่น้องกับแม่กับหลาน
เอ้ยเราหวกน้อย
ม่วนๆพี่น้องแซวๆอยู่
น้องมันอีกจอมก็จะค่อยมีตัวนั้น
ญาติกันเก็บกุ้งเก็บซิวกับม่วนพี่น้องเอ้ย
ยายอยู่ห่วยนี่ได้ยาย
น้องตัวนั้นมันกบเหาะเลยน้องตัวนั้น
แม่น
แต่ยาลานจะพาลูก มึงจะพาล้มนะทำได้ปะจบไปอีก
ตอนมึงขึ้นก่อน
เอ๊ะมึงพากูล้มได้ขึ้นย่างใบยาคุณกูจะไม่ได้กินขัดข้าอันขัด
มึงขึ้นไป
ล็อกตะลิล็อกอันยับวนมาลางดู
พวก
ที่นี่ขี้หัวนำเลยนะ
ฮะ
ยับไป
กระป๋องหนึ่งโยนคนเลย
เช
บนดำหน้า
ลุ่มๆเนาะ ล็อกคนลิ
โย
มากับปูนะ
สอนไว้เดียวนึงเบ้อ อามาได้ขุนะปอน
คู่
นี่เด้
ไป ได้แต่หัวอันนี้
เฮ้ย
เมงข้าวสารบินบ่เลยเนาะ
ลูกมึงอีกกระปู
หัวกบได้ตัวเดียวนี่
เลี้ยงกูให้ลูกกระปู อ่างมีกระปูชอน
สอนล้ำเก่านี่แหละเนาะแม่เนาะ
เลี้ยงกูให้กระปูเอามาไว้
บ่
ไปทางย่างมึงดูทางลุมคนจะไป
น้ำ กระปูน้อย
ลองเบิ่ง
นี่นะกระปูน้อย
สอนน้องเก่านี่แหละ
แม่มึงสิ
งัวก็กินหญ้าอยู่
โอ้ยปัน ตาเห็ดกับมัน
คู่ชื่อความไป
ไปย่างมา
น้องเพิ่นไปสอนละหวก
นี่เลยลงนี่เลยเยี่ยวข้างหน้าเหรอ
อันนี้ละยอดบริวารนี่นะ
หยอดตัวนี้ตัวนี้ว่าสองอัน ลงนี่เลยเฮ้ยนี่เลาะ ข้างหน้า
ทางเขาก็จะ
อ่ะมึงถือตำข้างหน้าเด้อมึงอย่าลงเด้อดิเลาะข้างหน้า
ไม่ยัง หลอกว่าประคง
เอาลอกกันกัน
ก้อนเลาะข้างหน้า
กูจะย่างไปทาคนนี้นะเลิกอะไร
หลอกไว้ก่อนซ้ำ
มองมีพายที่ติดเนาะ
ขึ้นเบิ่งเนาะ อย่าไป
เลาะไปพูดนะ
ลงพอเลยเนาะ
นี่นั่งเลาะข้างหน้าผมทำงานไปทำงาน
ดอกขนาดลิกไปงาม
เออมันเป็นขีด แล้วมันมีมันค่าปากเงี้ย
เจ๊
บ่เลาะข้างหน้ามากลางลูก ให้แม่งเหนียวของใครเนาะ
ทางนี้ บ้าน ห่วย
หน้าเพิ่มกับ หอย เห็นบ่โบน
หอยได้ขี้งัว
<laughs> มาพี่ หลกไว้ก่อนนะ
กระปูก็มีเปิดลิ้นมา
เอากระปูลงมาเกง
เปิดแล้ว
ปูก็ได้ลาย
เออ
มาย่างมาดิ
บอนบังกล้องนะ
บ่มีหัวเออ
นี่นะ
น่าจะกระปูฮะ
เฮ้ยกระปู
ย่อขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นไป
ออกก่อนมือกล้องนะ อ่ะ เข้ามา
กระปู
ไม่แยงค่ะ
แย่งขาดนี่เลย
กระปูกระปูเอาไปเห็ดกระปูอีกแล้ว ฟันมันอันนั้น
เด้
เอามาดูกล้องไปที่จับดอกไว้ก่อน เอามากระตานะปอน
เขาได้แล้วได้กระปูหน่อย เขาจับได้ปะ
ได้กระปูสอง
ได้แต่กระปูปะนี่
ก็มีอยู่ของปลายน้ำก้วงเฮ้ย
แย่งกับพ่อแย่งขาด
เฮ้ยน้ำก้วงเนาะ
บ่ทอบอนเก่าเนาะชมพ่อ
น่ะได้อยู่มันหางยังน้อยนี่ลูกมัน ได้หกกบหางยังน้อย
มีลูกอันนี้
เอามาเอาไม้มาดู
เต็มหมดเลย
นี่หกกบน้อย
แย่ง
คัดอยู่บ่
บ่คัดกระทั่ง
เลิกแล้วบ่
ได้เลย
มาสิล่าง
ยายที่มันบ่
มาสิล่างเอง
ยาย
พอได้ป่นได้อ้อพี่น้องพอได้ออม
มาสิล่างเองอ๋ออย่าจก เราขิดเลี้ยง
โอ้ยเหยียบน้ำพี่บอกโอ้ย เหยียบน้ำ
ลงเทิง มันน้ำไหลอันนี้มันบ่โฮมกัน
บรรยากาศยามแรงพี่น้อง
มันอันนั้น
ก็ขอบคุณคุณหลายเด้อจุกทุกคนพี่น้อง วันนี้พามาสอน ละหวกกบ เนี่ยอยู่แนวกินว่ายามแรงพี่น้องน้ำลายมันก็สอนบ่ได้พี่น้องอยู่บนเก่านะสอนได้อยู่พันแยงพันขาดนั่นพี่น้อง ไปแล้วค่ะสบายดีสวัสดีค่ะ ได้อยู่กับหนึ่ง ทุกคนเอิ้นถาม กลับบ้านแล้วมานี่
โอ้มาเบิ่ง
โอ้ลืมให้เบิ่งไปได้สับนี้เลย นี่ดิเบิ่ง ได้กระปู
ไปกันต่อ
มาแยงนะที่ถือแม่ บรรยากาศยามแรงพี่น้อง แต่ลมตกไปตะมวนอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา เขียดกะคัดเขียวปวดๆอยู่
ปานไปดูอีกว่า